อ่านเรื่องนี้แล้วหัวใจจะวาย บอกเลยว่า Water Walk ตั้งแต่หน้าแรกยันหน้าสุดท้าย คำนี้จะโดนเซ็นเซอร์ไหมวะ แต่เราเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนของอาจารย์มากิน่าจะไม่พลาดเรื่องนี้อยู่แล้ว ลายเส้นเป็นเอกลักษณ์มาก แต่ถ้าสมมติว่าใครยังไม่เคยได้อ่านงานของอาจารย์มากิก็ไปหามาอ่านนะคะ เพราะว่ามันเสียวสะท้านทรวงมาก และเรื่องที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือเรื่องกาแฟใส่นมผสมรักเล่มหนึ่งเล่มสองจะเป็นเรื่องของคู่รองจากเรื่องบำบัดรักสกัดหัวใจ เรื่องนั้นก็นัวเหมือนกัน แต่ว่านี่คงจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คู่รองได้ทำเล่มสองเรื่องนี้อยู่ในเรทสิบแปดบวกนะคะ ถ้าใครที่อายุยังไม่ถึงก็ไม่ต้องไปสรรหามาอ่านนะ เรื่องมันมีอยู่ว่าน้องเรองนายเอกของเรื่องนี้อ่ะเขาทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ในร้าน Boys Bar ซึ่งจะเป็นร้านที่ค่อนข้างจะเน้นบริการด้านการ entertain ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการ service คู่จิ้นบาร์เทนเดอร์หรือแม้กระทั่ง costume ตามอีเวนต์เพื่อเป็นอาหารตาให้กับลูกค้าทั้งหลาย จากเรื่องบำบัดรักสกัดหัวใจนายเอกของเรื่องนี้อ่ะอย่างน้องเรองอ่ะเขาก็มีการไปจีบจีบนายเอกของเรื่องนู้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพอนายเอกจากเรื่องนู้นเขามีแฟนเป็นตัวเป็นตนก็เหมือนกับว่าน้องเรองเขาอกหักแต่ก็ไม่ได้อกหักอะไรขนาดนั้นหรอกก็เลยต้องการหาคนปลอบใจและคนที่จะมาทำหน้าที่นั้นก็คือเจ้าของร้านคาเฟ่ที่น้องชอบไปดื่มกาแฟบ่อยๆอย่างคุณชูสเกะอดีตพนักงานบริษัทที่หมดไฟจนต้องออกมาเปิดร้านคาเฟ่ปกติแล้วตัวน้องเรองอ่ะเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างดีเท่าไหร่หรอกก็คือเป็นเพย์บอยตัวพ่อเป็นผู้ชายที่สามารถได้ทั้งหญิงแล้วก็ชายและส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายรุกด้วย แต่พอมาอยู่กับคุณชูสเกะปุ๊บโอ้โหขนาดตัวต่างกันขนาดนี้แรกๆยีน้องเรองก็ตกใจอยู่แหละก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายอยู่ข้างล่างแต่ว่าคุณชูสเกะทำหน้าอ้อนขนาดนี้อ้อนบอกว่าฉันอยากจะเข้าไปอยู่ในตัวนายแล้วคุณชูสเกะก็คือ treat น้องดีมากจนน้องรู้สึกว่าอืมนี่แหละทางของฉันหลังจากที่ได้ทำการ A Whole New World ในคืนนั้นน้องเรองก็ไม่ได้มีการอยู่ต่อทั้งๆที่คุณชูสเกะเขาบอกว่าให้นอนพักอีกหน่อยไหมจะค้างก็ได้ไม่มีปัญหาแต่น้องเรองก็บอกว่าไม่เอาอ่ะไม่ใช่บ้านตัวเองอ่ะนอนไม่หลับหลังจากวันนั้นสถานการณ์แบบนี้มันก็วนกลับมาเรื่อยๆจนกลายเป็นว่าการมาบ้านคุณชูสเกะกลายเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งของน้องเรองแต่ถึงอย่างนั้นน้องเรองเขาก็ไม่ยอมเปิดใจให้กับคุณชูสเกะสักทีทั้งๆที่ตัวพระเอกอ่ะเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาชอบน้องเรองมากขนาดไหนซึ่งมันก็มีสาเหตุที่ทำให้น้องเรองอ่ะเขารู้สึกไม่อยากจะผูกมัดกับใครทั้งสองคนก็อยู่ในสถานะคู่นอนกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีวันหนึ่งที่คุณชูสเกะอ่ะเขาหลุดปากพูดถึงเรื่องในอดีตเล่าให้ฟังว่าความจริงแล้วอ่ะมันมีคนคนหนึ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจที่จะลาออกเพื่อที่จะมาทำตามความต้องการของตัวเองและคนคนนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขากล้าที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองนายเอกเขาได้ยินแบบนั้นก็แอบมีไฟอิจฉาอยู่ในใจคิดไปเองว่าคนคนนี้จะต้องเป็นคนที่พระเอกให้ความสำคัญมากแน่ๆและก็ใช่คนคนนั้นพระเอกให้ความสำคัญตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จนกระทั่งในที่สุดน้องเรองเขาก็เริ่มที่จะรู้ตัวว่าเขาตกหลุมรักพระเอกซะแล้วฉันบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของสองคนเนี้ยมันเป็นอะไรที่น่ารักกรุบกริบสุดๆคุณชูสุเกะคือแสนดีแต่ในความแสนดีที่เป็นพระเอกธงเขียวนั้นก็แอบมีความแซ่บอยู่ข้างในนั้นเพราะถึงจะเห็นว่าหน้าตาเขาธงเขียวขจีขนาดไหนแต่เขาชอบใช้ของเล่นมากๆเลยนะแล้วยายน้องก็คือเป็นสายเอ็มขั้นสุดจนบางครั้งก็แอบขัดใจที่ว่าเฮ้ยพระเอกอะทำไมจะต้องเก็บกดตัวเองขนาดนี้คือรู้แหละว่าพระเอกอะเขาอยากจะทำอะไรที่มันมากไปกว่านี้แต่ก็ต้องยั้งมือตัวเองเอาไว้อยากจะไปให้สุดแต่ก็กลัวว่าน้องจะเจ็บแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าน้องเรองเด้งสู้เวอร์ในเล่มแรกว่าแซบแล้วนะในเล่มสองก็คือโอ้โห สองคนนี้มันชอบเล่นอะไรกันพิลึกพิลั่นพิเรนอะในเล่มสองก็คือเขาเป็นแฟนกันแล้วนะคะ แต่มันก็จะมี story บางอย่างที่ทำให้เราอะเข้าใจตัวละครทั้งสองคนนี้มากขึ้น ซึ่งเราก็พอจะเข้าใจความรู้สึกของเรองนะ ที่เขาเติบโตมาด้วยตัวคนเดียว กลัวว่าถ้าเอาแต่ใจมากจนเกินไปจะทำให้พระเอกอะรู้สึกเบื่อ กลัวว่าถ้าพึ่งพาพระเอกมากเกินไป ถ้าวันหนึ่งเราเลิกกันอะเขาจะอยู่ไม่ได้ ก็ต้องมาดูนะคะว่าสองคนนี้เขาจะปรับจูนเข้าหากันยังไง เล่มสองคือน่ารักมาก complete สุดๆ ใครที่ต้องการความนัวแล้วก็แบบโอ้โหลายเส้นดีเลิศงานของอาจารย์มากีตอบโจทย์สุดๆ เรื่องนี้เล่มหนึ่งจะเป็นเซตธรรมดานะคะ แต่ว่าเล่มสองอาจจะมีเซต special ด้วย ซึ่งในเซต special ที่จะมี booklet อ่ะฉันบอกเลยว่าไม่ควรพลาด อร่อยเหาะขึ้นสวรรค์ชั้น เจ็ด ไปเลยค่ะ เรื่องนี้มีทั้งแบบอีบุ๊กแล้วก็รูปเล่มนะคะ คิดว่าการเซ็นเซอร์เหมือนกันแหละถมขาว Enjoy reading ค่ะ